ช่องผมจะให้ความรู้เกี่ยวกับ เลขศาสตร์ ศาสตร์ตัวเลข เบอร์มงคล เลขมงคลในเบอร์มือถือนะครับ เพื่อเป็นเคล็ดลับเสริมความเฮง ความปัง เสริมดวง โชคลาภ
กด subscribe ซิมลัคกี้นัมเบอร์
สวัสดีครับทุกท่าน ผมเอกปัตกรจากช่อง Sim Lucky Number เบอร์มงคล เลขมงคล ดูดวงนะครับ ช่องผมจะให้ความรู้เกี่ยวกับ เลขศาสตร์ ศาสตร์ตัวเลข เบอร์มงคล เลขมงคลในเบอร์มือถือนะครับ เพื่อเป็นเคล็ดลับเสริมความเฮง ความปัง เสริมดวง โชคลาภ การงาน การเงิน ความรัก ให้กับทุกท่าน กลุ่มเลข สาม สอง สี่ สี่ สอง สาม เบอร์เสน่ห์ บริหารเสน่ห์เก่ง มีเสน่ห์ดึงดูด ผู้คน ลูกค้า เพศตรงข้าม